เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับว่าต่อให้เราพยายามแค่ไหนเนี่ยเราก็ยังแพ้อยู่ดี มันเหมือนกับโชคชะตาไม่เคยอยู่ข้างเราเลย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักตัวละครที่แพ้ตลอดแต่กลับชนะใจคนดูอย่างไม่น่าเชื่อ คาซามิเบิร์ด Blader สุดมั่นจากเบเบดเอ็กที่เด็กสมัยนี้น่าจะรู้จักกันทุกคนแน่นอน เขาปรากฏตัวกลับมาความมั่นใจเต็มเปี่ยม กล้าชนทุกคน พูดแรงและไม่เคยกลัวใคร แต่สิ่งที่เขาเจอเนี่ยก็คือแพ้ แล้วก็แพ้ และต่อให้ไปฝึกเนี่ยก็ยังแพ้อยู่ดี แพ้จนโดนล้อ จนบางทีผมก็รู้สึกสงสารตัวละครนี้นะครับ แต่คาซามิเบิร์ดเนี่ยก็ไม่เคยถอย เขากลับมาอีกครั้งพร้อมกับรอยยิ้มและความมั่นใจของเขา พร้อมกับ mindset ที่ว่าเล่นให้สนุกก็พอ ยังมีตัวละครหลายตัวนะครับที่แพ้ แต่เรากลับรักพวกเขาหยำฉา นักสู้ที่เคยเท่ เคยเป็นตัวละครหลักในช่วงแรกของดราก้อนบอล มีทั้งพลัง มีทั้งฝีมือ และเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของโกคู แต่พอในเรื่องเริ่มเดินหน้าเนี่ย แต่หยำฉาก็เริ่มตามไม่ทัน โดนตบตายกลางจอแบบไม่ทันตั้งตัว โดนระเบิดในสภาพนอนตายมุมเดียวกับที่เป็นมีมกับทุกคนรู้จัก เขากลายเป็นมีมที่ใครๆก็เอาไปล้อ แต่ความจริงแล้วเนี่ยยำฉาคือคนที่ไม่เคยเลิกพยายาม เขายังซ้อมยังอยู่กับเพื่อนๆ และก็ยังเชียร์ทีมตัวเองเสมอ แม้จะไม่ได้โดดเด่นในฉากต่อสู้เหมือนกับเมื่อก่อน แต่ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยต้องเคยเห็นมีมยำฉานอนตายในหลุมอย่างแน่นอน แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นตัวแทนของคนธรรมดาที่ยังอยู่ตรงนี้ครับ หรือว่าจะเป็นแก๊งล็อกเก็ต เจสซี่ เจม และก็เนียส พวกเขาอาจจะเป็นตัวร้าย แต่ก็เป็นตัวร้ายที่วางแผนมาแล้วทุกครั้ง มีไอเดียใหม่ๆมาเสมอ และบางทีเนี่ยเกือบจะทำสำเร็จด้วยนะ แต่สุดท้ายก็แพ้ แล้วก็โดนเป่าออกลอยไปกลางฟ้าพร้อมกับเสียงว่าลางไม่ดีอีกแล้ว ตลอด 20 ปีที่โปเกมอนออกอากาศเนี่ยแก๊งล็อกเก็ตแทบจะไม่เคยชนะเลย แต่กลับอยู่ในใจแฟนๆมาตลอด เพราะว่าพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ พวกเขารักในสิ่งที่เขาทำและพยายามเต็มที่ทุกครั้ง และมีความหวังถึงแม้จะล้มเหลวซ้ำๆ และนั่นแหละคือเสน่ห์ของพวกเขา เซนิสึตัวละครที่หลายคนอาจจะหงุดหงิดในช่วงแรก เพราะว่าเขากลัวแทบทุกอย่าง เจอปัญหาก็วิ่งหนี เจออสูรก็ร้องไห้ บางทีก็คิดมากแถมยังโวยวาย แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่เขาหมดสติด้วยความกลัว เขากลับสู้แบบไม่กลัวใคร เซนิสึใช้ปราณได้แค่รูปแบบเดียว แต่แม่นยำเกินจนสามารถเปลี่ยนเกมกับการต่อสู้ของเขาได้ และเขาเนี่ยใช้มันเพื่อปกป้องคนอื่นมากกว่าจะเอาหน้า เขาไม่ได้ทำเพื่อเท่ แต่เขาทำเพื่อคนอื่นเสมอ เขาไม่ใช่ตัวละครที่เก่งแบบทันที แต่เขาเป็นตัวละครที่เติบโตจากคนธรรมดาที่ขี้กลัวร้องไห้ขยับไม่ได้ สู่คนกล้าที่จะลุกขึ้นยืนเพื่อคนที่เขารัก และนั่นแหละคือเหตุผลที่เซนิสึยังอยู่ในใจของคนดูมากมาย แล้วเพื่อนๆอ่ะแพ้กันมากี่ครั้งแล้ว และปัจจุบันเนี่ยยังไม่ยอมแพ้กันอยู่ใช่ไหม ตัวละครเหล่านี้เนี่ยเขาอาจจะแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เรากลับรักพวกเขาและจำพวกเขาได้ตลอด เพราะพวกเขาทำให้เราเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะตลอดเวลา ขอแค่ไม่ยอมแพ้ก็พอ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าใครคือตัวละครที่คุณรักถึงแม้เขาจะแพ้ตลอด